สวัสดีครับ ชวนกินมื้อเที่ยงครับ อยู่ที่สูงเนี่ยฮะ จากระดับน้ำทะเล 1,100 เมตรเนี่ย บ้านฟางฟาร์มสเตย์นี่เหมือนก็อยู่ญี่ปุ่นนะครับ น้ำต้อง กินน้ำร้อนนะครับ น้ำชา อันนี้คือชาแดงนะฮะ ชาแดงของสมุนไพรของภาคเหนือมีฮะ มีจำหน่าย แต่ว่าจุดที่ผมชอบ ของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของมาจากญี่ปุ่น ก็ซื้อมือสองมาใช้ครับ เนี่ยครับ มันเหมือนกระติกนะ บ้านเราเป็นกระติกน้ำแข็ง แต่เขาบ้านเขาเป็นกระติกอุ่น นะครับ มีที่บรรจุอาหารสองชั้นนะฮะ ซื้อมาใช้ได้เลยครับ มีที่ใส่ ตะเกียบ นะ กินตะเกียบ ญี่ปุ่นนี่คงนิสัยเหมือนจีนนะฮะไม่ใช้ช้อน ใช้วิธีซดจากถ้วยนะฮะ แต่ว่าอันนี้ผมเท ที่เอาให้อาหารมันอุ่นตลอดเพื่อมากินมื้อเที่ยงเนี่ย ก็ต้องใช้พวกนี้ช่วยครับ เรา ไม่จำเป็นต้องมาอุ่นตลอดนะ ก็ ชวนกินมื้อเที่ยงครับ บรรยากาศตอนเที่ยงของ วันที่ 15นะฮะ ทำงานเสร็จก็มานั่งกินข้าว ดูบรรยากาศ เผื่อแผ่ครับสำหรับท่านที่ไม่ได้นั่งกินเหมือนผม ก็เป็นสภาพ บรรยากาศรอบๆณเวลานี้นะครับ พระอาทิตย์วันนี้แทบจะไม่เห็นนะฮะเที่ยงแล้ว กินข้าวเที่ยง ด้วยกันครับ ขอให้ของท่านทานอร่อย ผมก็อร่อยอยู่แล้วครับ มาช่วงนี้เพิ่งขึ้นมา อาหารมาเลย จะสมบูรณ์หน่อย แต่ผมชอบอย่างหนึ่งเทคโนโลยีอาหารที่มาใหม่ อาหารรีทอร์ตนะฮะ อันนี้คือเป็ดนะฮะ เป็ดโรงงานอยู่นครปฐมนะครับเนี่ยเป็ดรีทอร์ตเนี่ยไม่ได้โฆษณาให้เขาแต่ว่าผมชอบเพราะว่ามันไม่เสียนะฮะ ผมก็เอามาปรุงใส่ จริงมันเป็นพะโล้นะฮะปรุงยาจีน นะครับ ต่อไปเรื่องอาหารรีทอร์ตเนี่ยผมคงได้ต้องพึ่งพามาก เพราะว่าพี่ผมไม่มีไฟฟ้า เลยไม่มีตู้เย็น แต่แสงสว่างหรือพวกระบบน้ำที่ให้อัตโนมัติก็ใช้โซลาร์เซลล์แทน นะครับ ก็ แนวทางที่จะ ขับเคลื่อนต่อไปของเกษตรพันธุ์ใหม่ ครับ วันนี้บ้านฟางฟาร์มสเตย์ ก็ขอแค่นี้ก่อน ชวนกินข้าว